สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์เลยพี่น้อง มามาทัวร์จะโกบิโก้ เอส เค ของร้อยขีดขีดสิบ ขีดสิบแหละ วันนี้แกเล่นหินใหญ่เลย หินเล็กแกยังไม่เอาไปเอาหินใหญ่ไปก่อน เอาไปตรงไหนดินู่นเอาไปหาเจ้าพี่ พี่โคมัสุนี่ทำไมไม่ลงน้ำมันลูกพี่ พอแล้วปะ โอ้ มานี่เลยลูกพี่ เต็มจอเลยมาเข้ากล้องก่อนวะไปไปไป เอาดีๆนะพี่ ไปไหน พอแล้วบ่ พอแล้วบ่พี่ ลูกพี่แกมาแล้ว เอาคือพ่อแล้วลูกพี่ คือจอดไว้แท้ ถามลูกพี่แกแล้วเด้อ หนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมงแกว่า ไปไหนลูกพี่พอแล้วบ่ อ้าวพอไวแท้ นะมาดูวายเอ็นเท่าไหร่มามามาสำรวจร่างกายกัน ลูกพี่ว่าปีกว่าๆเองเด้ลูกพี่แกว่า ไหน ลูกพี่แกดับเครื่องหรือยัง เป็นรุ่นสิบหรือรุ่นสิบเอ็ดข้องใจแล้วต้องมาดูแล้ว เห็นเงียบกิ๊บเลยเด้อ อ่ะ รุ่นไหนรุ่นสิบ วาย เอ็น วาย เอ็น สิบห้านะพี่น้องนะรุ่นสิบ วาย เอ็น สิบห้ารุ่นสิบ ใหม่ๆกิ๊บๆอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมงผมเดาไปตั้งสี่ สี่พันห้าพัน ผมให้ พอเดาอะไรดี <laughs> เครื่องหน่อยเที่ยวแท้คือเศร้าแลนไว้แท้ คือเศร้าแลนไว้แท้
โชเฟอร์เก็บห้อง
มันคือเศร้าแลนไว้แต่สันดอก
ครับ
เราเดี๋ยวจังแลนไม่เห็นปะ
ครับผม โชเฟอร์เราเก็บห้องของน้ำ
ฮะ
เก็บห้อง
โอ้ยเก็บของห้องน้ำ <laughs> ยกคนไหล
อะไรสดบอก
บอทำเป็นคลิปครับ ช่างอริยะมาเองมาอะไรนะช่างอริยะนี่ มาสอบถามดูช่างอริยะ
หาเช็คด้วยช่างอริยะมาเนี่ย
เพิ่นที่ยังก่อนมัน มันคือดับเองมัน <laughs>
คุณตั้งเวลา
อ๋อ สั่งเวลาดับอยู่นี่สิ ดับกลางอากาศเนี่ย
เกี่ยวกับ จี พี เอส สั่งงานให้จับปลา
เมียน
ก็
แค่สะกิดเด้อพี่น้อง รถรถอริยะเลยมาบริการ บริการคืองานของเรา อืม เดี๋ยวให้ดูพี่ก่อนเดี๋ยวยังไม่ถามว่าพี่มันเป็นไร อืม เช็คเบรกบ่กวนเบรกไม่อยู่บ่ เอ๊ะก็เบรกอยู่ดีด้วยเหรอ อ่าเริ่มเร่งแล้ว มอไซค์ด้วยมอไซค์ระวังมอไซค์ด้วยพี่ พี่จะเช็คเบรกมันกวนเบรกไม่อยู่บ่ มองอะไรมันลูกพี่ ยิงไกลๆเด้อ ไม่ยังกันลูกพี่ มันบ่เบรกเตะ ผมมันสะท้าน มันตันมันตันมันบ่นิ่มเตะ เงินเบรกดีโพดว่ะ <laughs> เพราะเป็นสวิงหน้าหลังเตะ มันเป็นสวิงหน้าหลังตัวนี้ไม่ใช่ซ้ายขวาเลยพี่น้อง อืม เนี่ยลูกพี่แกคนขับ แกบอกว่าสถานไม่รู้สถานมันเป็นสถานเป็นยังไง มันต้านเหรอมันต่อต้านเหรอวะ อืม อืม รถหนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมง ปีกว่าๆผมนึกว่ารถสี่ปีห้าปี เอส เอ็ม วาย เอ็น สิบห้านะพี่น้อง อืม เดี๋ยวรอฟังลูกพี่แกสรุปผลให้ฟัง ไหนลองจ้วงดูหน่อยสิลูกพี่ ลองตักดูหน่อยสิ นะ นายช่างเข้าไปไปดูแล้ว นายช่างไปเบิ่งอาการแล้วมามาดูเป็นแนวใดแล้ววะ โอ้สู้กันฟังดู มองหาล่มแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาสรุปฟังผลกันนะพี่น้องมันเป็นอะไรนะ สำหรับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เป็นไรลูกพี่ อืม
สภาพมันจะยาก
แบบนี้ แล้วว่าคำมาเข้มมันต้องคำมาเองด้วย มีเงินงานงานที่ติดกัน แล้วดีใส่สิบล้อกับพ่อกัน
เก้าใกล้สิบ
เนี่ยนะว่าใครสิมันก็จึ๊กมาเนี่ยน้ำยืดอ่างใส่ดิสร้างเลยลงลง มันไปว่างนั่นอยู่มานั่งไม่ยืนอยู่ข้างหลัง เบียดสะบัดเลยดิตัวรถสะบัดเลย ย่างตัว ตัวย่างสิออกตัวก็ย่างสิ